ไป เจอแล้ว โซบะ
ชอบอ่ะ
โซบะจะเป็นเส้นใหญ่
อันนั้นเหรอ
ๆ ใช่
ดูไหมเป็นยังไงอ่ะมันต่างกับราเมงไงคือแค่ต่างกันแค่ขนาดเส้นเหรอ
ต่างกันที่ ใช่ texture เส้นอะไรอย่างเงี้ย น้ำก็คล้ายๆกันแหละ แต่หนูชอบความราเมงมากกว่า อ๋อ ก็จะเป็นโซบะต่าง
กินราเมงที่มันน้ำข้น
ๆ มิโซะโซซุย ส่วนใหญ่จะเป็นโซบะ
อืมโอเคเดินก่อนอันนี้ก็สวยนะเนี่ย
สวย
<laughs> จริงๆเราถ่ายจากตรงเนี้ยขึ้นไปอ่ะ
ได้
เห็นนะ
ไอ้ตรงนี้มันแม่น้ำอันนี้เปล่า
อันนี้แม่น้ำเหรอ
คลอง
เออมันเหมือนคลอง
Recommend view
ยังไกลอยู่
ตรงนี้ก็โอเค สวย มันคือน้ำจากแม่น้ำหรือมันคือน้ำจากอะไรอะ
มันน่าจะเป็นคลองแต่ว่าเป็นน้ำจากแม่น้ำ
ชลประทานอะไรอย่างเงี้ยนะ
น้ำประปาแต่คลองเขายังแบบดูดีอ่ะแต่มันเป็นน้ำไหลลงแล้ว
เนี่ยฟ้า ซากุระ
อ้าวเหรอ
เนี่ยมันเป็น
อ๋อแล้วเป็นตุ่มๆอย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นตุ่มๆเนี่ย
อันนี้คือกำลังงอกเหรอ
อันนี้คือดอกมันไง
อ๋อ
ไอ้ตุ่มๆคือดอก แต่ว่าแถวมอเราอ่ะ ตอนนี้มันมากกว่านี้ละ
อืม
เออ อากาศวันนี้ใช้ได้
ใช่มีแดดแต่เย็น
<chuckles> คนไทยน่าจะชอบ ชอบแป๊บเดียว ถ้าคนไทยอยู่นานๆแล้วอาจจะไม่ได้
ไม่ชอบหนาวอ่ะ
ใช่
แต่ว่าพออยู่เนี่ยยี่สิบองศาเขาถอดออกเลยอ่ะหนะร้อนอ่ะ
ยี่สิบองศาที่นี่คือเหงื่อแตกได้
ใช่ อาจจะเป็นเพราะว่าเราเดินอ่ะเดินเยอะ
ด้วยด้วยด้วย
อืม เนี่ยบนสะพานอะน่าจะสวย
<laughs>
แล้วเห็นตึกปะ
ไงในโกโปรเห็นนะ อยู่บนหัวเลยนะ ความสถาปัตยกรรมญี่ปุ่นเนาะ อ่าそうそうそう Thank ありがとうございますね <laughs> ขอบคุณ <laughs> อ่า三回โอ้いいねあよかったเป็นไงครับฟ้า ประสบการณ์
ยากมาก ฟังไม่รู้เรื่องกูจะสั่งอาหารยังไง
สั่งที่เมนูที่รู้อย่างเดียว
ไม่มีภาษาอังกฤษเลยอะ
เป็นอย่างไรประสบการณ์วันนี้ เป็นยังไง
ยาก แต่สนุกที่แบบว่า มันเดินถ่ายรูปได้อะ
เออ ตึกนั้นเนาะ
เออ
ตึกนั้นโอเคเล่ย
ใช
วันนี้เราเสียเงินแค่ค่ารถไฟ
ใช่
และค่าราเมง
ใช่
ซึ่งไม่รู้กี่บาทด้วย
แล้วก็ได้ค่าโตเกียวทาโตเกียวทาวเวอร์ได้ขึ้นโตเกียวทาวเวอร์ไม่ได้ขึ้นถ่ายรูป
เออ แต่ก็ดีนะ แต่คนก็ถ้าถ้าใครอยากจะขึ้นจริงๆก็ช่วงนี้ก็ดีนะ คนไม่เยอะ
แต่ก็สองพัน
สองพัน สองพันสาม
สาม
สองพัน
ขั้นต่ำ
รวมแท็กหรือยังก็ไม่รู้
อืม
แต่ถ้าอยากได้ราคาพันห้าสิบก็ต้องเป็นคนผู้พิการ แล้วก็ที่จริงอ่ะ สองพันสาม แล้วถ้ามันเพิ่มอีกนิดนึงมันจะได้สามพันกว่า มันจะขึ้นได้ทั้งหมด
ก็ขึ้นได้หมดเลย
เออ แต่เรามาแบบประหยัดเล็กน้อย
ใช่ แต่ถ้าแบบอินอินอ่ะจะขึ้นไปถ่ายรูปอ่ะก็คุ้ม อาจจะสวยอ่ะคงสวยช่วง
อืม เออ
sunset อะไรแบบเนี้ย
เออ
はい、どうぞ。いいですか？
มิโซราเมง
น่ากินอยู่นะ
น้ำข้นไหมฟ้า น้ำข้นไม่รู้จริงอ่ะ ขออภัย มีตะเกียบ
ใช่
อืม กินแล้วนะ
จะ vlog
ไปไปไป
อ่า
สวยงาม いいねいいね
สบายใจ
よかったเมืองที่สะอาด แต่ดูเหมือนคน คนก็หลงเหลงหลงเหลง
เออดูเหมือนเมืองเมืองร้างอยู่
แต่ดูท้องฟ้าวันนี้ต่างจากเมื่อวานอย่างสิ้นเชิง
โปร่งมาก
เมื่อวานนี้อึมครึมทั้งวัน
ใช่เพราะมันไม่มีแดดเลยอ่ะ
เออ วันนี้มาฝึกภาษาญี่ปุ่นได้หลายคำที่ร้านราเมง แต่ลืมคำว่าทงคัตสึราเมงไป เราสั่งมิโซะราเมง ก็เลยกลายเป็นราเมงพร้อมข้าวโพดและถั่วงอก ที่ไม่มีเนื้อสัตว์ใดๆ
กินเส้นกับน้ำจ้า
แต่เรายังคง recommend ถึงแม้ว่าราเมงนั้นจะเจ็ดร้อยเยน
recommend เพราะว่า
ความ local ความอะไรดี
ความใจดีของ
ความความใจดีของคุณป้า คุณยายกับคุณตา เนี่ย Nitori ตอนนี้กี่โมง
บ่ายสอง
บ่ายสองครึ่งนี่ ก็คนดูเยอะกว่าเมื่อเช้านะ
ใช่
ยังยังดูคึกคักขึ้นนิดนึง แต่แบบว่าถ้าคนน้อยอ่ะ เป็นจังหวะที่ดีแล้วครับเพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆอยากจะมาเที่ยวในช่วงนี้ก็กรุณามานะครับ ก่อนที่เขาจะเปิดประเทศแล้วมันจะกลับมาสู่ภาวะปกติ
ไม่ต้องต่อคิว
เออ มีเงินปุ๊บก็ขึ้นได้เลย
ใช่ นี่คือ Nitori ทั้งตึกเลย
ไม่น่า หรือว่าเหมือนในตึก <laughs> ที่เราขึ้นไปนั่นแหละ
มีพันเจ็ดพันพันเดียวเองเหรอ
เมื่อก่อนหนุ่ยเคยหาพวก เนี่ย
อืม
ขยะถังขยะ
อันนี้คืออะไรถังขยะเหรอ
ไม่รู้ อันนั้นอะไร
อ๋อที่ใส่แกง
ที่ถูพื้น ใช้ปะฟ้าได้ใช้ไหม
ใช้แต่ใช้แบบโดไดโซะอะ
อ๋อ แล้วไม้กวาดเขาก็ไม่ค่อยมี
ไม่สุดไม่ไม่ยาว
มีแต่แบบ
มันยาวอยู่นะ
อ๋อนี่ไง แบบนี้
อืมเตี้ยกว่านี้อีกของฟ้า กว่าทีคือปวดหลังอะ
หรือใช้ดูดเอาอย่างเดียว
อ๋อ
ตอนนั้นหนุ่ยก็ซื้อประมาณเนี้ย ไม่รู้เท่าไหร่จำไม่ได้ละ
เราปักผ้าเหรอ
เออ เอามาประกอบเอง
สองอันนี้สอง
ใช่ สภาพบรรยากาศหลังจากที่เรากลับไปกินราเมงแล้วกลับมาอีกรอบหนึ่ง ก็ ก็ <laughs> ก็ยัง ก็ยังเหมือนร้างอยู่ดี photo counter อะไรใดๆปิดหมด หรือวันนี้เขาปิดฟ้า
ไม่ วันนี้ weekend ไม่ผิดแน่นอน
<laughs> นี่คืออะไรอ่ะ
ทำไมดูอันนี้แล้วมันสวยอ่ะ
อ๋อ เหมือน เหมือนเป็น
โอไดบะ
เหมือน เหมือน ไอ้ ไอ้นี่คือภาพวาดจริงแต่นี่คือทีวีที่ต่อมาเพื่อให้ ชอบชอบความญี่ปุ่นแบบ อ๋อ แล้วนี่ก็ ลอดน้ำไปใช่ไหม
อ๋อเหรอ
เนี่ย อันนี้ลอดน้ำไปแล้วไปโผล่ตรงนู้น
เฮ้ยล้ำอ่ะ ไม่อยากเห็นอ่ะ
ที่ไหน โอไดบะ อ๋อ ไอ้ที่มีเทพีเสรีภาพไง
อันนี้ก็จะเป็นช่วง ที่ไม่ใช่โควิด
อ่าใช่ ก็จะมีเกิร์ลกรุ๊ปอยู่ตรงนี้
เก๋อ่ะ
สรุปแล้วก็มีคนนะ
มีคนเยอะขึ้น
แต่เอาจริงก็ ไม่ได้เยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วแหละใช่ไหมแต่ก็โอ้โหก็เยอะอยู่นะ
เอาเรื่อง
<laughs> เอาเรื่องอยู่ เพราะฉะนั้นแล้วนั้น ใครอยากจะมาก็ <laughs> เช้าๆแล้วกันนะ
เขาไม่รู้ว่ามันมีอีกตึกหนึ่งที่ถ่ายรูปสวย
เขาอาจจะรู้
เออเขาอาจจะรู้แต่มีแค่เราเพิ่งรู้
เขาอาจจะรู้ก็ได้ เป็นไงบ้างคะ
สนุก
<laughs> วันนี้เรามาทำอะไร
ได้รูปรูปเป็นพันรูป
ได้รูปเป็นพันรูป แล้วก็
ไม่เสียตังค์
<laughs> เสียค่าราเมง
เสียค่าราเมงแล้วก็ค่ารถไฟแล้วก็ได้รูปสวยมากเป็นทริปที่คุ้มมาก
นะ วันนี้เรากินอะไรไป มิโซะซุปใช่ไหม ถ้าหากว่าใครอยากจะลิ้มลองมิโซะซุปที่ไม่มีเนื้อสัตว์ก็
อย่าลืม
เจ็ดร้อยเยนนะครับ ร้านก็แปะไว้ให้ดู
ใช่
สำหรับตอนนี้ที่เราอยู่ที่ Tokyo Skytree ก็ถ้าหากว่าใครอยากจะมาเที่ยวก็เตรียมเงินมา สองพันสามร้อย เยน ถ้าอยากจะขึ้นไปข้างบน แต่ว่าถ้าหากไม่ได้เตรียมมาก็สามารถที่จะขึ้นที่ตึกข้างๆอยู่แถวๆตรงนี้แหละ แถวๆตรงนี้
ไปถ่ายรูป
เออ
เหมือนกัน
ใช่ หรือว่าอยากจะกินร้านอาหารแพงๆก็สามารถขึ้นไปกินบนนั้นได้เลยเนาะ
ใช่ หกพันอะ หกพันขึ้น
<laughs> ไม่ต้องขึ้นอันนู้นแต่มาจ่ายอันนี้แทน
ประมาณหมื่นหนึ่งอะเตรียมมา
เออ <laughs> นั่นแหละนะ ก็ถ้าหากว่าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้กันหน่อยกันในการทำคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปด้วยเนาะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า บ๊ายบาย